สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับบรรยากาศแปดโมงเช้าตื่นแล้วครับ วันนี้นอนอยู่ที่ ตลาดนัดเรียบินครับทุกคนครับคลองถมเรียบินครับห้องแบบเสียบปลั๊กนอนได้วันนี้ ห้องแอร์อย่างดีนะฮะเออวาสนาแน่นอนวันนี้คือเขามีปลั๊กไฟให้ด้วย ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆนะนี่ครับ ตลาดคลองถมเรือบิน อำนวยความสะดวกครบครันหลากหลายเออ นี่นี่เฮี้ยงกันนี่นี่เฮี้ยงกันเลยนี่นอนเฮี้ยงกันเลย เออโอ้ตื่นเช้ามาแล้วก็มาถ่ายคลิป ถ่ายคลิป คลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป หลังเวทีอยู่ตรงนี้นะครับ หลังเวทีคนเบิ่งอยู่ทางพี่เออ อย่ามาสวมอย่ามาสวม ไม่นะ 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 ไม่ <laughs> ไม่นะ โอ้ อยากอายจังเลย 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 เอ้ยเบิ่งอยู่ไกลบ่ได้มันต้องถ่ายมึงเวที
กลางมัน
เห็นบ่นี่เห็นบ่
โอ้ยขอยไปขอยไปพุทธไปอันที่นี่ก็กรรมของผัวอยู่ขาดนี่เงือดไหล
ก็สิรู้จักเลยเบ้อดูแล้วเนาะ
ดีต้มดีต้มเอาหัวหมด
ก็สิรู้จักไปหมดแล้ว
เออแต่ว่าอัน
เออ คือรู้จักคักรู้จักแน่
แต่ว่าก็รู้ตนหนมมันมีกลับ
เออ
ฟังนี่ก็นี่ที่ไปวัดแล้วนี่ เนี่ย ไปสวด
โอ้นึกว่าสิไปทำบุญ
ห้ามตายเด้ ห้ามตายเด้ทำบุญให้ห้าม
ตาย
ทำบุญให้ห้าม
ตั้งกันจา
ตั้งอธิใจห้าม
ไม่ยังเรียกว่า
มีแล้วเนาะ
โอ้ยนะ
ทำบุญได้ครับจั่งใดอีก
เอาห้ามตายเด้อ
ใจเออเดี๋ยวเขาหมายเรา
อีเมี จับมันแข็งว่ะ
ใจ
บ่ซั่นเขาสิกุมจับเบิดมื้อเบิดคืนติ
กูจับแต่เขาจับเบิ่งมามันแข็งบ่บักฮามึงถ้ามันแข็งเขาก็พร้อมเลย
สิบแปดบวกอยู่ดอกสิบแปดบวกโอ้ยยี่สิบบวก
ยี่สิบบวกกระซางมัน
เออบ่มาช่องวันนี้ทำบ่ได้พอบ่แม่นดอกไม่เป็นช่อง
มื้อเช้าได้ยินดังตุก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 ผู้ใดไปยังไม่ได้ไปยังตกเลย
เป็นยังไง
ไปถ่ายคลิป
ปูมันทายผิด
โอ้ผมใช้คลิป
ห้องอาบน้ำใช่ไหม
เอ้ย
ของน้ำมันก็นี่แหละ
เขาว่าเขาว่าให้อาบน้ำขัดจะผัก
เราเปิดให้สองห้องไปจักอยู่ของไหนเรารอ
ไกลไหม ใช้เราเปิดไปสองห้องไหม
เออเราว่า
แล้วเปิดให้อาบน้ำมาทั้งสองห้อง เปิดทั้งใดบุ
ต้องไปถามทีมงานเอาเดี๋ยวทุกใส่เขามาก่อน
ผู้ใดล่ะ
ว่าอยู่รอนี้ละ
จังหวะเลยเสียงเนี่ย
แต่ว่าเราเห็นเราเห็นดีเด้อยู่นี่
มือ มือไปใส่มือนี่
มือไป
ตลาดร้อยอร่อยอันอา
บอส
ตลาดยังร้อย
คุณคุณอาม่า
พันไหมอาม่าอาม่า
อยู่ทาง อยู่เขตไหน
อาม่าพันสุข
อาม่าพันสุข
มันพันสุขคือมันสุข
พันสุข
ลูกเอ๋เนาะเขาเขียนพันน่ะนะวะกูได้บ่มึง
อยู่เขตไหนบัดนี่
เขียนได้ว่า
อยู่เขตไหน
มันบาท
เฮ็ดได้
ปทุมปทุม
ปทุมเนาะอ่า
อันนี้ยังนี่บางที่ประทุมก็บ่ไกลกัน
อันนี้บางที่
หกสิบ
ร้อยร้อยบัตรขั้นแรกเพิ่นจะแจกหลวงพ่อหลอด
ฮะ
ร้อยบาทขั้นแรก
แจกหลวงพ่อหลอดจากลำพูน
โอ
นี่หลวงพ่อหลอ้ดโคตรหลวงพ่อหลอด
หลวงพ่อหลอดหลวงพ่อหลอด
อ๋ออ๋อหลอดอ๋อหลอด
โอ้แต่ลูกพอหลอด
ได้ยินว่า
ลูกพอหลอดก็เอาแล้ว
ร้อยบัตรกันแรกนะครับ
นี่ไหม
จอดรถฟรีเลยนี่ให้จอดรถฟรีเลยร้านเนี้ย
หลวงพ่อหลอดอายุหลวงพ่อหลอดนี่ไหมบ่ดอก
หลวงพ่อหลอดที่ตรงที่ดี
หลวงพ่อรอดนี่หลวงพ่อรอดนี่บ่บ่ได้การดอก
ไหน
หลวงพ่อนี่
เขามีเรื่องเสน่ห์มหาเสน่ห์ด้วยพ่อ
โอ้ยบางผู้สาวนางเฝ้าว่าฉันเนาะมื้อนั้นน่ะ
มันแต่ในดอกเป็นน้ำสันดานเราแต่ในยังไปนั่งเฝ้าเขาอยู่
ผู้สาวมานั่งเฝ้าเนาะก็
เขามานั่งเฝ้า
ก็ดาราเป็นน้ำสันดานเรา
ตกใจเบิดหัวตื่นหูเมื่อขึ้นมา
ผู้สาวมานั่งเฝ้าจบ้ยาเด้
โอ ยจักผู้ใดมาเด้เด้
มีทุกจังหวัดมีทุกอำเภอ
นั่นแล้ว
คนจะได้คือมักแข่งถามตัวเนี่ย
เออ นั่น
มันแม่นของเขาว่าอีหลีบ่
คอยบอก อันคนหูจักคอย
อีเวิร์กก็ว่าบักงอกก็ว่า
นั่นแหล้ว
ก็มีแต่คนว่าว่าแต่เมียหลายมันแม่นบ่
มันบ่แมนคนหูจักซื่อๆซุมือใส
บ่แม่นคือมาซุมื้อซะซั่น
บ่บ่บ่ซ้ำหน้าบ่ซ้ำ
แต่ละมือ
นั่นบ่ซ้ำหน้า
เออ ก็เคยเล่นอยู่ในวงการก็คือเจ้าล่ะไปใช้ก็กับพ่อการไอ้การ
บ่แม่นบ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกันกับเพราะการซื่อๆเขาบ่ได้มานั่งเฝ้าข่อยได้บัดนี้อำเภอนั่นก็มีอำเภอนี่ก็มีมันเป็น
เออ เอา
เออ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 
จังไดมักปานนั้นติเด้นี่
เข้าเจ้าเขามาถามข่าวซื่อๆ
บัดเดินไปซื้อหีปลอมให้เจ้าอยู่
โอ้
วันที่สาม
นั่น มักสาธุอย่างไรได้นั่น
วันที่สามมกราได้ครับ
ฮะ
สามมกรา
สามมกราบ่
เออ
เออมักหลาย สีพร้อมเนี่ย
สาธุแล้วสิ
โอ้สาธุ
พอดอกเราเป็นคนดีรักครอบครัว
เออเออครอบครัวผู้ใด
ครอบครัวผู้อื่น
อุ้ยจะแม่นนอนนี่เนาะ
แล้วรักครอบครัว
ส่งกันไหม
ต้องแนวนี้แหม
เออ
ส่งกันส่งกัน
โอ้ไปหาอาบน้ำอาจารย์บาท
ผมบ่ได้ สิอาบอยู่ก็อย่าปิดกล้องมาดูหลายโอ้อยากอายอยากอายอ้าอยากอายอ้าอยากอายจังเลย
โอ้ยยังไงกัน
อยากอายจังเลยอ้าขาแตกหมดแล้ว
บ่ได้อาคาแตกเลย
อ่า
อ้ายังไงจังเลยอ้าก็จะเสียน <laughs> ว้าก็จะเสียนอ้ายังไงจังเลย
ย่างไปกับโพกขึ้นจังหน่อยแหน่พอดี
เดี๋ยวนะ
บ่ได้อายขาแตกดอกอายหำหน่อยไหม
อายแหน่
โอ้ย
เป็นว่าใจ
เฝ้าเนี่ยผมเฝ้ามาถ่ายคลิปแล้วเห็นว่าเดี๋ยวส่งกันมาได้ใส่
ฮะกางเกงในบ่ได้ใส่บ่
บอมันจะบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
เบียร์แกออกเบียร์ เอาเขากล้วย
โอ้ยเจ็บท้อง
เย็นตาโฟเขาขายไปวะ
เออสะโพก
คืออยากกินเย็นตาโฟไปเฮ็ดขายเขาขาย
ไม่ร้าน
แต่ว่าต้อง
เห็นแต่ก๋วยเตี๋ยวมาละไก่แต่
กับเขาแถว ไม่แต่กับเตาของแถวเออ
ร้านกับข้าวหลายหลาย
แต่ว่าต้องอาบน้ำก่อน
แม่น
หม้องนี้อาบบ่ได้ติ
หลายพี่น้องเจ้าหมออาบน้ำอยู่ตรงไหน
อาบนี่เลยนั่นล่ะ เอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้
อาบนี่บ่ได้บ่
คนนะครับ
ไป
ในในห้องน้ำนี่
ตลาดเรือบิน
อาบได้คือกัน
ตลาดคลองถมเรือบินครับคืนนี้
น้ำไหลจากจากอยู่เข้าไป
แต่ว่าเขาเราก็ถอยซะ
ที่จอดรถฟรีครับ จอดรถฟรีเลยครับเนี่ย
สามบาทเนาะอาบน้ำนู่นน่ะ
มากันหลายๆ
เออ
เอาพี่น้องคะอย่าลืมมาเด้อค่ะตลาดน้ำเดือนคุณน้ำนะคะที่กว้างขวางมาก
ครับพี่น้องมากันเยอะๆเลย
มีฮอดเครื่องบิน
พวกกับพี่น้องที่ค่ะที่ว่าจะเป็นเสียงเขาก็ทำแล้วค่ะฝากสวัสดีมากเลย
รถกันตก
ของเราสามบาท
โอ้จอดรถฟรี อันนี้งานของเก้าพยัคฆ์ทีม
ทีมงานของยังก่อน
พิทักษ์ เพิ่นว่าเก้าพยัคฆ์
ก็พยักเปิด
อันทีมงาน
เรา
พ่อลูกผู้บุญอิหยังนี่ล่ะแม่นบ่นั่นล่ะของหมวดจุ๋มกับทีมงานเพิ่น
เออ
นี่ครับบรรยากาศอังหาร
เราคือแพทย์กษากับของเรานี่
แม่นครับสองมื้อกดไลก์กดแชร์ครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับ
เรา
โอ้ว่าสิมาถ่ายเวทีจั่งใดบ่ได้ คันได้เห็นฮอดเวทีติข้าแต่จมหนึ่ง
หัวอีหยังก่อนเป็นอีหยัง
อยากอายขาแตก
ใคร
นี่
ใส่ขาแตก
นั่นเมียเพิ่นก็ยังสงสัยอยู่
เอาขึ้นรถ
หัวจะทำตาแดงตาแดง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับ